เรียนอาจารย์ที่เคารพครับ แล้วก็สวัสดีครับ ผมนายลภณ ม่วงเพชร รหัสนักศึกษา 67311080120 ครับ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อที่ผมได้รับไปเลยนะครับ ก็คือในหัวข้อที่มีชื่อว่าการจัดการเรียนรู้ แบบใช้ชุดการสอนครับ ในส่วนของหัวข้อในการนำเสนอนะครับ ก็จะมีความหมายของชุดการสอน คำนิยามจากนักการศึกษา ความสำคัญของชุดการสอน ขั้นตอนผลิตชุดการสอน ประโยชน์และข้อจำกัดของชุดการสอน ขั้นตอนการใช้ชุดการสอน งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง และสุดท้าย การประยุกต์ใช้ ชุดการสอนกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ครับ ในหัวข้อแรกเลยนะครับ ความหมายของชุดการสอน ชุดการสอนคือสื่อและกิจกรรมการเรียนรู้ที่ครูหรือผู้พัฒนาจัด ทำขึ้นอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง หรือภายใต้การชี้แนะของครูอย่างมีประสิทธิภาพ โดยออกแบบให้สอดคล้องกับจุดประสงค์เชิงพฤติกรรม และผลลัพธ์ของการเรียนรู้ที่ต้องการ ทั้งยังช่วยพัฒนาทักษะกระบวนการคิด และการประยุกต์ ความรู้ของผู้เรียนได้อย่างครบถ้วน คำนิยามจากนักการศึกษา ท่านแรก บุญชม ศรีสะอาด อ้างอิงในปีพุทธศักราช 2545 ประวัตินักการศึกษาชาวไทย มีผลงาน ด้านการสื่อการเรียนการสอน และการพัฒนาชุดการสอนสำหรับนักศึกษาไทย เน้นการสร้างสื่อที่ช่วยให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้ด้วยตนเองอย่างเป็นระบบ นิยามชุดการสอนไว้ว่า ชุดการสอนคือสื่อการเรียนที่มีการจัดกระบวนการการเรียนรู้ไว้อย่างชัดเจน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ได้ด้วยตนเองอย่างเป็นลำดับขั้น ความหมายสำคัญ ช่วยให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ตามความสามารถของตน เนื้อหาถูกจัดเป็นหน่วยย่อย มีวัตถุประสงค์ กิจกรรม และแบบทดสอบครบ ส่งเสริมทักษะคิด วิเคราะห์ และสรุปความรู้ ท่านที่2นะครับ ธวัชชัย วงศ์ใหญ่ อ้างอิงในปีพุทธศักราช 2554 ประวัตินักการศึกษาไทยที่เน้นพัฒนานวัตกรรมการสอนและออกแบบสื่อการเรียนรู้ นิยามชุดการสอนไว้ว่า ชุดการสอนเป็นนวัตกรรมการเรียนการสอนที่รวมสื่อ กิจกรรม และการประเมินเข้าไว้เป็นระบบเดียวกัน ความหมายสำคัญ มีวัตถุประสงค์ กิจกรรม และแบบทดสอบครบ ส่งเสริมทักษะคิด วิเคราะห์ และสรุปความรู้ ลดการพึ่งพาครูเป็นศูนย์กลาง แต่ครูยังให้คำปรึกษาเมื่อจำเป็น ในหัวข้อถัดมาครับ ความสำคัญของชุดการสอน ประกอบไปด้วย 1. ตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล ผู้เรียนแต่ละคนสามารถเรียนรู้ได้ตามศักยภาพของตน ไม่ต้องเร่งหรือตามเพื่อน 2. สนับสนุนการเรียนรู้ด้วยตนเอง ผู้เรียนฝึกคิด วิเคราะห์ และสร้างความรับผิดชอบในการเรียน 3. ลดภาระครูผู้สอน ครูไม่ต้องสอนซ้ำหลายรอบ สามารถใช้เวลามากขึ้นกับการดูแลเฉพาะราย 4. ใช้ได้ทั้งในทั้งนอกห้องเรียน เหมาะสำหรับการเรียนเสริม เรียนล่วงหน้า หรือการเรียนออนไลน์ครับ 5. เป็นแหล่งเรียนรู้ถาวร ปรับปรุงและนำกลับมาใช้ซ้ำได้ ช่วยพัฒนาคุณภาพการสอนได้อย่างต่อเนื่อง มาในส่วนของหัวข้อองค์ประกอบของชุดการสอนครับ องค์ประกอบของชุดการสอนจะประกอบไปด้วย 1. บทนำ อธิบายความเป็นมา ความสำคัญ และวัตถุประสงค์ของชุดการสอน แนะนำวิธีใช้เช่น ลำดับกิจกรรม การใช้สื่อ และการประเมินผล 2. เนื้อหาสาระ ครอบคลุมความรู้หลักตามมาตรฐานตัวชี้วัด จัดลำดับง่ายไปยาก พร้อมข้อความ ภาพ หรือกราฟ 3. กิจกรรมการเรียนรู้ แบบฝึก ใบงาน หรือโจทย์ฝึกทักษะและคิดวิเคราะห์ ออกแบบให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรม 4. สื่อประกอบ ภาพประกอบ วิดีโอ โปรแกรมจำลอง บัตรคำ หรืออุปกรณ์ทดลอง เลือกสื่อให้เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ 5. แบบทดสอบก่อนหลังเรียน ประเมินความรู้ก่อนและหลังเรียน ใช้ข้อสอบอิงเกณฑ์ 6. คู่มือการใช้ ครู แนวทางการสอนและประเมิน นักเรียน วิธีทำกิจกรรมและใช้สื่อ ต่อมา หัวข้อขั้นตอนการผลิตชุดการสอน ประกอบไปด้วย 1. กำหนดเรื่อง เลือกหัวข้อจากหลักสูตรหรือกำหนดเรื่องใหม่ โดยพิจารณาความเหมาะสมกับผู้เรียนและเป้าหมายการเรียนรู้ การแบ่งเรื่องย่อยต้องสอดคล้องกับลักษณะเนื้อหาและวิธีการใช้ชุดการสอน 2. กำหนดหมวดหมู่เนื้อหา จัดหมวดหมู่เนื้อหาเป็นรายวิชาหรือแบบบูรณาการข้ามวิชา เพื่อให้ผู้เรียนได้ประสบการณ์การเรียนรู้ที่หลากหลาย 3. กำหนดหัวเรื่องย่อย แบ่งหน่วยการสอนเป็นหัวเรื่องย่อย หรือประสบการณ์การเรียนรู้ประมาณ 4-6 หัวข้อในแต่ละหน่วย เพื่อให้การเรียนรู้เป็นขั้นตอนและเข้าใจง่าย 4. กำหนดความคิดรวบยอดและหลักการ ระบุแนวคิดหลักหรือหลักการที่ผู้เรียนควรสรุปได้ ช่วยให้กิจกรรม เนื้อหา และสื่อสอดคล้องกับเป้าหมายการเรียนรู้ กำหนดจุดประสงค์การสอน ระบุจุดประสงค์ทั่วไปเชิงพฤติกรรม พร้อมเกณฑ์การตัดสินผลสัมฤทธิ์ เพื่อให้การออกแบบกิจกรรมและการประเมินตรงไปตามเป้าหมาย 6. กำหนดกิจกรรมการเรียน ออกแบบกิจกรรมให้สอดคล้องกับจุดประสงค์เช่น การอ่าน ทำแบบฝึกหัด ทดลอง แสดงความคิดเห็น เล่นเกม หรือทดสอบปฏิบัติ เพื่อพัฒนาทักษะและการคิดวิเคราะห์ 7. กำหนดแบบประเมินผล ออกแบบประเมินผลตรงกับวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรม ใช้การสอบแบบอิงเกณฑ์ เพื่อตรวจสอบว่าผู้เรียนบรรลุผลการเรียนรู้ตามเป้าหมายหรือไม่ 8. เลือกและผลิตสื่อการสอน จัดเตรียมสื่อ วัสดุ และวิธีการสอนให้ครบถ้วน เช่น เอกสาร แบบฝึกหัด วิดีโอ โมเดล หรือบัตรคำ พร้อมจัดเก็บเป็นหมวดหมู่ และตรวจสอบความเรียบร้อย 9. สร้างข้อทดสอบก่อนหลังเรียนพร้อมเฉลย ออกแบบข้อสอบครอบคลุมเนื้อหาและกิจกรรมสำคัญ เน้นความรู้และทักษะหลัก ไม่เน้นรายละเอียดปลีกย่อย พร้อมทำเฉลยเพื่อใช้ประเมินผล 10. หาประสิทธิภาพชุดการสอน ทดลองใช้ชุดการสอน ปรับปรุงแก้ไขตามผลการทดลอง ตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญเรื่องความถูกต้อง ความครอบคลุม และความสอดคล้องของเนื้อหาก่อนนำไปใช้จริง มาในส่วนหัวข้อถัดมาครับ ขั้นตอนการใช้ชุดการสอน ขั้นตอนแรกเลยนะครับ 1. ขั้นตอนทดสอบก่อนเรียน ให้ผู้เรียนได้ทดสอบก่อนเรียน เพื่อพิจารณาพื้นฐานความรู้เดิมของผู้เรียน อาจใช้เวลาประมาณ 10-15 นาที และควรเฉลยผลการทดสอบให้ผู้เรียนแต่ละคนทราบพื้นฐานความรู้ของตน 2. ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจให้ผู้เรียนเกิดความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ 3. ขั้นตอนประกอบกิจกรรมการเรียน ผู้เรียนจะต้องชี้แจงหรืออธิบายให้ผู้เรียนเข้าใจอย่างละเอียดทุกขั้นตอนก่อนลงมือทำกิจกรรม 4. ขั้นสรุปบทเรียน ผู้สอนนำสรุปบทเรียนซึ่งอาจทำได้โดยการถามหรือให้ผู้เรียนสรุปความเข้าใจ หรือสาระที่ได้รับจากการเรียนรู้ เพื่อให้แน่ใจว่าผู้เรียนมีความคิดรวบยอดตามหลักการที่กำหนด 5. ประเมินผลการเรียน โดยการทำข้อสอบหลังเรียนเพื่อประเมินดูว่าผู้เรียนบรรลุตามจุดประสงค์หรือไม่ เพื่อจะได้ปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องของผู้เรียนในกรณีที่ยังไม่ผ่านจุดประสงค์ที่กำหนดในหัวข้อ 1 มาในหัวข้อต่อไปเลยครับ ประโยชน์และข้อจำกัดของชุดการสอน ประโยชน์ของชุดการสอน พัฒนาทักษะการคิดและความรับผิดชอบ ลดภาระครู เป็นแหล่งเรียนรู้ถาวร ช่วยประเมินผลได้ชัดเจน ใช้ได้หลากหลายบริบท ข้อจำกัดของชุดการสอน ใช้เวลาและทรัพยากรสูง การออกแบบและผลิตชุดการสอนต้องใช้เวลาวางแผน ขึ้นกับความรู้ครู ครูต้องมีความเข้าใจและทั้งเนื้อหาและเทคนิคการสอน ต้องอาศัยแรงจูงใจ หากผู้เรียนไม่ตั้งใจหรือไม่ปฏิบัติตามกิจกรรมอาจไม่เกิดผลตามที่คาดหวัง ไม่สามารถแทนครูได้ 100% แม้ชุดการสอนช่วยให้ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยตนเอง ครูก็ยังต้องชี้แนะและก็สังเกตพฤติกรรมต่อไป มาที่งานวิจัยที่เกี่ยวข้องครับ ชุดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องระบบนิเวศม.3 ผู้วิจัยได้แก่ คุณประภาพันธ์ บุญยัง คุณสพลพัฒน์ ศรีแสนยง คุณสมศิริ สิงห์ลบ อ้างอิงในปีพุทธศักราช 2559 แหล่งเผยแพร่วารสารศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ปีที่ 18 ฉบับที่ 4 ในเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2559 หน้าที่ 223 ถึง 237 วัตถุประสงค์ของการวิจัย พัฒนาชุดกิจกรรมการเรียนรู้ระบบนิเวศสำหรับนักเรียนชั้นม.3 ให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ 80/80 เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนและหลังเรียน ศึกษาผลต่อทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ กลุ่มตัวอย่างและระยะเวลา นักเรียนชั้นม.3 โรงเรียนบ้านพระแก้ว จังหวัดสุรินทร์จำนวน 30 คน เวลาเรียนรวม 16 ชั่วโมง 6 หน่วยเนื้อหา รายละเอียดของชุดการเรียนรู้ 1. ความหมายและโครงสร้างระบบนิเวศ 2. การถ่ายทอดพลังงาน 3. ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต 4. วัฏจักรของสาร 5. ความหลากหลายทางชีวภาพ 6. ประชากร เครื่องมือที่ใช้ ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ แบบทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แบบวัดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ แบบวัดเจตคติทางวิทยาศาสตร์ ผลการวิจัยสำคัญ ประสิทธิภาพชุดกิจกรรมสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐาน 80/80 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์หลังเรียนสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เจตคติทางวิทยาศาสตร์ของผู้เรียนอยู่ในระดับที่ดี ข้อสรุปและนัยสำคัญ ชุดกิจกรรมระบบนิเวศที่ออกแบบตามแนวคิด Active Learning บวก Stat มีประสิทธิภาพสูงกว่ามาตรฐาน ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เสริมทักษะวิทยาศาสตร์ และสร้างเจตคติที่ดีต่อวิทยาศาสตร์ มาที่หัวข้อสุดท้ายครับ การประยุกต์ใช้ชุดการสอนกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 1. บริบทของผู้เรียนม.2 นักเรียนวัยนี้เริ่มมีความคิดเชิงตรรกะ สามารถทำงานอย่างเป็นระบบได้ แต่ยังต้องการกิจกรรมที่ชัดเจนและมีความท้าทาย ชุดการสอนช่วยให้ผู้เรียนเรียนรู้ตามจังหวะของตนเอง ลดความกังวลเมื่อไม่ตามเพื่อน ขออภัยครับ เมื่อตามเพื่อนไม่ทัน และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนเรียนเก่งได้เรียนรู้เพิ่มเติม 2. การออกแบบชุดการสอนสำหรับม.2 วิชาเป้าหมายวิทยาการคำนวณ หัวข้อที่เหมาะสม การคิดเชิงคำนวณ การใช้เงื่อนไข การวนซ้ำ องค์ประกอบในชุดการสอน ใบความรู้ อธิบายแนวคิดและยกตัวอย่างจริง เช่น การทำซ้ำในชีวิตประจำวัน กิจกรรมใบงาน เช่น การสร้างโฟลว์ชาร์ต การแก้ไข การเขียนโปรแกรมง่ายๆ สื่อประกอบ วิดีโอสั้นๆ หรือโปรแกรมจำลองเพื่อทดลองการทำงานของโค้ด แบบทดสอบก่อนหลังเรียน เพื่อวัดความเข้าใจความก้าวหน้าของนักเรียน 3. วิธีการใช้ในชั้นเรียน ครูแจกชุดการสอนให้นักเรียน นักเรียนศึกษาจากใบความรู้ ทำกิจกรรมในใบงานเป็นรายบุคคลหรือในกลุ่ม ครูเป็นผู้แนะนำและเสริม ใช้สื่อเช่น วิดีโอ โปรแกรมจำลอง เพื่อให้ผู้เรียนเห็นภาพชัดเจน ทำแบบทดสอบหลังเรียน ครูและนักเรียนประเมินผลร่วมกัน ผลลัพธ์ที่คาดหวัง ผู้เรียนเข้าใจหลักการพื้นฐานของการคิดเชิงคำนวณ พัฒนาทักษะในการแก้ปัญหาและการทำงานอย่างเป็นระบบ สร้างความมั่นใจและความรับผิดชอบในการเรียนรู้ด้วยตนเอง ลดช่องว่างระหว่างผู้เรียน นักเรียนเรียนรู้ได้ตามศักยภาพของตนเอง สุดท้าย 5. ตัวอย่างการประยุกต์ใช้จริง หน่วยการเรียนรู้การแยกย่อยปัญหา กิจกรรมให้ผู้เรียนเขียนขั้นตอนวิธีทำเมนูอาหารง่ายๆ โดยแบ่งเป็นขั้นตอนย่อย และเปรียบเทียบการเขียนโค้ด ใบงาน แบบฝึกการสร้างโฟลว์ชาร์ตจากขั้นตอนและการออกแบบ ผลการเรียนรู้ นักเรียนเห็นความเชื่อมโยงระหว่างชีวิตประจำวันกับการคิดเชิงตรรกะ และเข้าใจหลักการการเขียนโปรแกรมมากขึ้น
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอของผมในวันนี้ ขอบคุณที่รับฟังแล้วก็รับชมครับ ขอบคุณมากครับผมไปแล้วครับ